มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะได้มีการเปิดศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีมันสำปะหลังไทยจีนเพื่อยกระดับการวิจัยและนวัตกรรมทางผลผลิตมันสำปะหลังเพื่อเพิ่มผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ ที่อาคารสุรพัฒน์ 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายกิตติศักดิ์ธีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีมันสำปะหลังไทยจีนซึ่งจัดขึ้นภายในสำนักงานเศรษฐกิจโคราชเทคโนโลยีสุรนารีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะจัดขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมหรืออว.เพื่อยกระดับความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมสู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งศูนย์แห่งนี้นะคะจะมุ่งเน้นพัฒนาผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างไทยจีนนะคะพร้อมส่งเสริมนวัตกรรมที่ใช้ได้จริงในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมควบคู่ไปกับภาคอุตสาหกรรมท้องถิ่น รวมไปถึงคลัสเตอร์ของเกษตรกรนะคะและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้งานวิจัยสามารถต่อยอดสู่เศรษฐกิจฐานรากได้อย่างยั่งยืนพร้อมทั้งจะได้มีการแลกเปลี่ยนนะคะวิจัยรวมถึงการส่งบุคลากรไปอบรมยังประเทศจีนและร่วมมือจัดทำข้อเสนอโครงการวิจัยระหว่างประเทศร่วมกันโดยถือเป็นจุดเริ่มต้นในการนำเทคโนโลยีด้านนวัตกรรมมาเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าทางการเกษตรเนื่องจากปัจจุบันมันสำปะหลังเจอวิกฤตผลผลิตต่ำสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้นะคะซึ่งหากใช้เทคโนโลยีเข้ามาพร้อมนวัตกรรมใหม่ๆให้เกษตรกรไทยก็จะทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะสามารถแข่งขันกับคู่แข่งอย่างเช่นประเทศลาวและประเทศเวียดนามได้ค่ะ